ส่วนต่อมาอันนี้คือการ add marker นะครับ add marker ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ เหมือนแบบเป็นการ mark เฉยๆว่าอ่ะเราอาจจะ mark อยู่นี้ไว้ก่อนไปเตือนความจำเราเนาะแล้วเราตัดต่อไปเรื่อยๆ อาจจะ mark ตรงนี้ต่อไหม mark ตรงนี้ต่อหรือเปล่านะครับ ซึ่งเนี่ยจะมีการแจ้งนะว่า marker ที่1 marker ที่2 marker ที่3ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเหมือนแบบทำวิดีโอที่เป็นเหมือนรายการทีวีนะครับ ยกตัวอย่างนะแบบแนวเรโทรหน่อยๆว่า พอคนนี้พูดว่าอย่างเช่นแนะนำตัวว่าผมชื่อนี่นี่นี่ครับ และอยากจะ freeze frame นะครับ หมายความว่าให้ช็อตนี้มันค้างก่อน เพื่อเราจะทำอะไรกับมันบางอย่าง เช่นอาจจะเล่นเล่นลูกเล่นเหมือนแบบใส่ text ไหม หรือ freeze เพื่อทำท่าเหมือนแบบให้หยุดเคลื่อนไหวหรือเปล่า ก็เพียงแค่แบบนี้ครับ สมมุตินะผมเลือกคนนี้แล้วกัน เลือกท่านี้ ปุ๊บแล้วคือตัวแบบ เส้นที่เราเลือกนะมันอยู่ตรงนี้เนาะผมก็แค่ทำการกด freeze นี้ครับ เสร็จปุ๊บผมลอง play ดูเนาะ เห็นไหมครับ นี่คือการ freeze frame นะครับ ซึ่งเหมาะมากครับ ถ้าเกิดใครจะไปทำเหมือนแบบพวกรายการทีวีที่มีการ freeze frame เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ แนะนำตัว หรือจะเป็นเรื่องของ video presentation ก็ได้ที่จะต้อง หยุดเพื่อว่าเป็นการชี้ว่านี่คืออุปกรณ์อะไรก็ยังได้นะครับ ส่วน tool ต่อมานะครับที่ว่าหลายคนต้องใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือ reverse ครับ to reverse คืออะไรก็คือการเหมือนแบบปกติเราวิดีโอคลิปเราเนี่ยจะเดินหน้าปกติเนาะแต่คราวนี้ reverse คือการย้อนกลับนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมเลือกจะช็อตที่จะมีการสมมติว่า เดินหมุนตัวไปข้างหน้านี้เนาะผมก็จะ ตัดก่อนแล้วก็ใช้เทคนิค reverse ครับ ก็ต้องรอให้ทางโปรแกรมเนี่ยได้ทำการประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะครับ Reverse เสร็จแล้วเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันจะย้อนหลัง ซึ่งตัว reverse เนี่ยจะย้อนทั้งภาพและเสียงเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ หลังจากเรารู้เรื่องของการ freeze frame แล้ว reverse แล้ว ต่อมาคือการ mirror นะครับ mirror คืออะไรก็คือง่ายๆ คือการแบบพลิกกลับนะครับ อีกเขาเรียกว่าอะไรนะ อีกด้านสะท้อนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ สมมติถ้าเกิดเราเจอคลิปเป็นแบบนี้เนาะ คนเต้นแบบนี้ เราลอง mirror ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ mirror คือการกลับอีกด้านหนึ่งเนาะ กลับไปกลับมาได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่ามันปรับได้ 2 ที่นะ ก็คือการ rotate ครับ คุณสามารถ rotate ตรงนี้ หรือว่าถ้าเลือกวิดีโอ แล้วไป rotate ตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไว้ผมสอนลึกอีกทีในบทต่อไปนะ ส่วนอีกหนึ่งก็คือ resize ครับ resize ก็คือบางคนอาจจะเรียกว่าการ crop เนาะ resize คือแบบนี้นะครับ นี่สามารถเลือกแบบนี้ได้ เราอยากจะตัดส่วนที่ไม่สำคัญออก ปุ๊บ มันก็เจอแค่นี้เนาะ แล้วก็ค่อยขยายตอนหลังก็ได้นะครับ แต่นี่คือการ resize นะ สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของต้องใช้โปรนะครับ remove filter word คืออะไรนะ คือการลบคำที่ดูไม่จำเป็นไม่ใช่คำหยาบเสมอไปนะ ลบคำที่ดูไม่จำเป็นดูที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าคำเนี่ยฟุ่มเฟือยอะครับผมซึ่งก็คือถ้าเกิดคุณกดปุ่มนี้ มันก็จะทำการประมวลผลว่าคำไหนฟุ่มเฟือย เช่น ฮะ อะไรเนี่ย you know อะไรยกตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าภาษาอื่นจะได้หรือยังนะครับผมลองกดให้ดูเนาะ ก็จะต้องรอมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างนี้อาจจะไม่มีเนาะ แถมยังแปลมาให้ด้วยว่าประโยคมันพูดอะไร อย่างนี้นะครับ หรือผมลองอันนี้ดีกว่า คลิปยาวนี้น่าจะมีเห็นผลชัดเจนกว่าครับ เห็นไหมครับว่ามีคำฟุ่มเฟือยหรือคำที่แบบไม่จำเป็นในนี้ เนี่ยมันก็จะตัดข้ามให้เลย หรือเราจะยกเลิกก็ได้นะ ฟังก่อนว่ามันคืออะไรก็ได้นะครับยกตัวอย่างก่อนเนาะส่วนว่า อันที่มีปัญหาคืออันนี้เนาะผมก็จะกด เปิดฟังหน่อยซิมันคืออะไร อ๋อ เป็นกระดิ่งที่ฟุ่มเฟือยเหมือนมันลากยาวไปหน่อยนะ ดูไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ในโปรแกรมก็จะมองว่าเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยเขาก็จะตัดออกให้เนาะ หลังจากที่เราดูที่เมนูทางซ้ายกันแล้วนะครับของไทม์ไลน์นะครับ คราวนี้เรามาดูเมนูทางขวากันของไทม์ไลน์กันบ้างนะครับ ในส่วนของทางขวาเนี่ยเริ่มต้นด้วยคือ voice over นะครับ ในส่วนของ voice over เนี่ยก็คือการอัดเสียงนั่นเองครับ ก็คือเหมาะสำหรับว่า ใครที่ไม่อยากเปิดทีนึงหลายโปรแกรม อย่างตัวผมเองเนี่ยจะอัดเสียงด้วยอีกโปรแกรมหนึ่งนะ ก็คือ Logic นะครับ แต่ CapCut เนี่ยทำให้มันสะดวกขึ้นครับ คุณสามารถอัดเสียงผ่านโปรแกรมนี้ได้เลย ก็คือ Preview ตรงนี้ แล้วก็กด Record ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง ในการอัดเสียงของโปรแกรมนี้ข้อหนึ่งที่จะต้องระวังคือ คุณจะต้องทำการบ้านประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องอัดไปและดูภาพไปนะครับ คราวนี้ส่วนของฟังก์ชันมีอะไรบ้างเนาะก็จะมีเรื่องของการปรับดังเบาของเสียง Echo Reduction ก็คือการเหมือนแบบลดความ Echo ของเสียงหรือลำโพงที่มันเข้ามานะครับ รวมถึงการ mute project ก็คือง่ายๆ คือคุณไม่อยากให้เสียงโปรเจกต์เนี่ยมารบกวนในเวลาคุณอัดเสียงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบโปรนะก็คือ enhance voice นะครับ ก็คือว่าการลบ echo อัตโนมัติ ลบ popping sound ที่เป็นแบบ pop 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 อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเป็นเหตุที่เกิดจากว่าไมโครโฟนคุณเนี่ยไม่มีแผ่นกันเสียงป๊อปหรือว่ามีแบบโฟมที่คุมหุ้มของหัวไมค์นะครับ รวมถึงมา mouth click ก็คือเหมือนแบบเนี้ย ไอเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่า mouth click นะครับ รวมถึง noise อื่นอีกมากมายนะครับ ทางนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับไมโครโฟนของคุณด้วยนะ ว่าจะทำให้เสียงออกมาคุณภาพดีหรือไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากเราคุยเรื่องของ voice over แล้วต่อไปคือmagnet นะครับ ในส่วนของ magnet คืออะไร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปกติเวลาเราดึงเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับ มันจะลากกลับไปมันเอง หรือเราจะนี้กลับเองนะครับ หรือว่าจะระบายนี้แบบนี้เองนะครับ ในกรณีถ้าเราผมเนี่ยกดนี้ออกนะ หรือกดปุ่ม P นะ ดูนะครับ มันจะแยกแบบนี้เลยครับหมายความว่ามันจะทำให้เกิดความอิสระในการปรับไทม์ไลน์ไม่มีอะไรมาดึง ไม่มีอะไรมาฉุดมันไว้นะครับ คุณจะดึงแบบไหนก็ได้นะถ้าดึงชนมันก็จะอัตโนมัติว่าไปไทม์ไลน์ที่2หรือจะดึงอย่างนี้ก็ได้ ดึงแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในส่วนของการ magnet เนี่ยมันจะถูกล็อกนี้ไว้ ก็คือง่ายๆ คือเหมือนเวลาคุณตัดแล้วปุ๊บมันจะประกอบอัตโนมัติเนาะ หรือว่าจะไปอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็ได้ แต่นี้ก็จะมันไม่มีอะไรให้ล้างไว้นะครับ แต่หลักๆ คือมันดึงที่ไทม์ไลน์แรกเนาะ ผมปุ๊บนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะล้างที่ไทม์ไลน์แรกเป็น main หลักนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Auto Snapping นะครับ ผมทำให้ดูก่อนนะว่ากรณีที่ไม่เปิด Auto Snapping คืออะไรนะครับ ดูจากเมาส์ที่ผมลากนะครับ มันจะไหลเลื่อนปกติเลย ดูช่วงรอยต่อนี้นะครับ ผมตัดให้เพิ่มดูอีกทีนึงก็ได้ นี่นะครับ มันดูไหลปกติเลย แต่คราวนี้ถ้าเกิดกด Auto Snapping เป็นยังไง เห็นไหมครับ มันจะเหมือนแบบดูดมาอยู่ตรงนี้ครับ ดูดมานี่แป๊บนึงแล้วค่อยไป ซึ่ง Auto Snapping เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะมาก สมมุติถ้าเกิดว่าผมย่อเล็กๆนี้เนาะ โปรเจกต์มันยาวมากแล้วผมอยากจะใช้ blade ตัดนะ หรือ split นะครับ ผมก็เนี่ยครับสามารถแบบลัดนี้ได้ หรือว่าถ้าอยากจะเลือกแบบนี้มันก็เนี่ยครับเราให้เลือกได้แม่นขึ้นได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็กดปิดไปแค่นั้นเองครับ Auto Snapping นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ Linkage นะครับ Linkage นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ ในกรณี Linkage เนี่ยผมยกตัวอย่างเนาะ ผมมีการวาง text เกิดขึ้นที่ตรงนี้ อ่ะ หรือวางอะไรเดี๋ยว เอฟเฟกเพิ่มเติมแล้วกันครับ เราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมวางเอฟเฟกเพิ่มเติมตรงนี้ด้วย หมายความว่าเห็นไหมครับ Linkage ก็คือการทำให้ Layer Effect หรือ Layer Text เนี่ย ดึงไปกับหรือไปพร้อมกับ Footage ที่เราวางไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีเราปิดเกิดขึ้นเนาะ ปิดการ Linkage นะครับ กลายเป็นว่าทุกอย่างจะอิสระหมดเลยเห็นไหมครับ ยิ่งเรา ผมยกตัวอย่างว่าผมยกเลิกอันนี้ละกัน tag magnet นะครับ เนี่ยครับ มันจะทำให้ทุกอย่างอิสระหมดเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเหลือแค่เรื่องของการซูมนะครับ ในส่วนของการซูมเนี่ยก็จะมีปุ่มนี้เนาะ Zoom to fit timeline ก็คือ Shift Z ถามว่า Shift Z นี่คืออะไรครับทำให้เกิดความเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเห็นเต็มเฟรมพอดีนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ กด Shift Z ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเต็มเฟรมแบบนี้พอดีในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบปุ๊บจะสามารถกด Control บวกหรือ Command บวกก็ได้เนาะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นทางขวาของ Fit to Timeline นะครับว่ามันแบบ มันก็จะมีการขยับเขยื้อนนะครับ เรากดบวกกดลบกดได้หมดเลยนะครับ